หลอดใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ย หลอดใหญ่กัดสีชมพูอ่องตองเลยโอ้ยงามเลยแบบนี้ เคล็ดลับในเรื่องการเลี้ยงบอนสีให้หน่อใหญ่หน่อสวยหน่องามสีสดสีงามแบบนี้นะคะครูสงก็มีเคล็ดลับค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าครูสงทำอย่างไรค่ะ ปราสาททองต้นนี้นะคะตอนได้มาเป็นเบบีตัวต้นเล็กๆนิดเดียวค่ะตอนนี้โตแล้วแล้วก็หลอดนี้สมบูรณ์มากนะคะ โอ้โหหลอดสมบูรณ์มากค่ะ หลอดใหญ่หน่อใหญ่ใบสวยสีกัดสีสดมากโอ้โหดูใบของเขาค่ะเพื่อนๆสวยมากๆคนอื่นเลี้ยงบอนสีแบบแบบไหนเนี่ยครูสงไม่ทราบนะคะแต่ว่าสำหรับครูสงเนี่ยเลี้ยงง่ายๆค่ะรดน้ำเช้าเย็นนะคะแล้วก็บำรุงปุ๋ยด้วยสูตร สิบห้า สิบห้า โดยการทำเองค่ะไม่ต้องซื้อนะคะแล้วก็ให้วิตามินซีเป็นบางโอกาสนะคะเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า ทำขึ้นเองมันเป็นยังไงทำอย่างไรจริงๆแล้วครูสงก็พาทำมาหลายรอบหลายครั้งนะคะง่ายๆเลยค่ะ วันนี้จะพาทำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปทำกันเลย การทำปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า ลดบอนสีให้สวยงามนะคะง่ายนิดเดียวค่ะ นี่เลยค่ะ ผงชูรสค่ะหนึ่งกระถางหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยค่ะ โรยลงไปเลย รอบๆโคนต้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพื่อนๆน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่เลยนะคะน้ำตาลทรายค่ะหนึ่งกระถางหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลย ใส่ลงไปทับกับน้ำทับกับผงชูรสได้เลยค่ะ ใส่รอบๆเลย แบบนี้เลยค่ะ ยังไม่พอค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะมะนาวครึ่งซีกค่ะ หนึ่งซีกไม่ใช่ครึ่งซีกนะคะบีบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆบีบลงไปผสมกับผงชูรสและน้ำตาลเลยค่ะ อ่าครึ่งซีกนะคะตามด้วยน้ำสะอาดลดลงไปค่ะเพื่อนๆลดลงไปเลยนะคะ นี่เลย สูตรนี้เป็นสูตรง่ายง่ายดายใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆโอ้ยก็จะได้ใบบอนสีสวยงามแตกหลอดแตกหน่อหลอดใหญ่หลอดอวบแบบนี้เลยนะคะโอ้โห แค่นี้จริงๆนะคะเพื่อนๆปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า โดยการผสมขึ้นมาเองโดยไม่ต้องไปซื้อที่ร้านค้าให้เปลืองตังค่ะเพื่อนๆโอ้สูตรนี้มหัศจรรย์มากทำเลยนะคะไม่ต้องรอค่ะ เราก็จะได้บอนสีใบสีสดสวยงามแบบนี้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ